สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะ ตามระบบของเราตอนนี้เดินทางมาแล้ว สิบสอง แท่งก็อยู่สักประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะฮะ เมื่อวีคที่แล้วนะครับ เราวิเคราะห์บอกว่าเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงอย่างน้อยจะต้องขึ้นไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยานะฮะ เส้นแนว resistance เดิมนะครับ ก็คืออ่าตรง high เดิมนะฮะ high เดิมไม่รวมไม่รวมไส้นะ เพราะนี้เป็น action นะครับ ก็ผลปรากฏว่านะครับ ก็ขึ้นมาทดสอบแล้วก็เอฟเฟกไปนะครับ เราเรียกว่า demand effective expect นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะ ในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ ก็อย่างน้อยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเบรกย่อลงมาได้ชุดแต่ การเบรกครั้งนี้นะครับ น่าจะเป็นการเบรกที่อยู่ปลายเทรนเพราะว่าปริมาณการซื้อขายหรือว่าปริมาณ volume ของแรงซื้อนั้นค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนไม่ค่อยมีแรงขึ้นแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่ามันเป็นฝั่งขาขึ้นที่อยู่ปลายเทรนนะ ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ บทที่สองนะครับ เรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงแล้วนะครับ ก็บวกกับปริมาณ volume แรงซื้อค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในตลาดก็ทำให้นะมีโอกาสที่จะเกิด over ได้ในเร็วๆวันนะครับ ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ก็น่าจะมีโอกาสที่จะเดินทางนะครับ แต่จะเดินทางในกรอบแคบๆ แล้วก็จะไม่เยอะแล้วนะครับ ส่วนแรงซื้อนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ และอันนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงชัดเจนเลยทีเดียว แปลว่านะฮะเรื่องเรื่องของนะครับ effective นั้นสำคัญนะครับ เราเรียกว่า demand effective ดังนั้นนะครับ ไอ้แท่งแดงสองแท่งนี้ไม่ได้เกิดจากแรงขายที่แท้จริงนะครับ เกิดจากแรงซื้อที่ลดลงใครเรียนไปแล้วนะครับ เรื่องโมเมนตัมนะครับ ส่วนแรงขายที่เราว่านั้นนะครับ ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะฮะ ไม่มีแรงขายนะครับ แปลว่าตรงนี้ไม่ใช่แรงขายที่แท้จริง มันคือการลดลงของแรงซื้อนะครับ เรียนไปแล้วเนาะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้นะครับ ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ หากเดินทางต่อจะไม่ใช่ demand zone จะเป็น ที พี Zone ของ Demand Zone ชุดก่อนหน้านี้นะครับหากเขาย่อลงมาก็จะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ก็น่าจะคงอยู่ในกรอบนะครับอย่างน้อยนะจากราคาปัจจุบันนะครับหากมีโอกาสจะย่อนะมีโอกาสที่จะย่อลงมาทดสอบนะครับเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีฟ้านะเต็มที่ก็สีน้ำเงินนะครับแต่หากเขาจะเดินทางต่อนะครับเขาจะต้องสร้าง demand zone ให้ลึกกว่านี้นะครับให้ลึกกว่านี้นิดนึงก่อนนะฮะ ทีนี้เราเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นที่เป็น effect break เมื่อ week ที่แล้วนะครับก็ week สิ้นปีพอดีที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งนะครับแล้วนะฮะเมื่อ week ที่แล้วเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับเรายังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high อย่างน้อยนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับมีโอกาสจะเดินทางขึ้นไปทดสอบสักประมาณ สองพัน จุดในสำหรับใน time frame นี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับจาก super week ก่อนนู้นเลยมาที่เราวิเคราะห์กันไว้นะฮะว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับเขาก็ทำ higher high จริงๆเนาะตรงนี้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังเกิดการพักตัวกำลังจะจบรอบการพักตัวแล้วก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับก็รอจบแท่งนี้ก็เดินทางได้เป็น demand zone นะครับแต่ ที พี zone จะเดินทางขึ้นไปแค่ประมาณ สองพัน จุดนะครับแต่ต้องเข้าใจกลไกเรื่องนี้ด้วยเรียนกันไปแล้วนะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับแต่ทำไมกราฟมันจะไม่เดินทางมันจะเดินทางแรงขนาดไหนดูตลาดปริมาณการซื้อขายนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเห็นไหมฮะเมื่อไม่มีปริมาณแรงซื้อแรงขายเราก็จะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับจะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลจากราคาปัจจุบันนะครับเดินทางขึ้นไป สองพัน จุดแต่จากราคาปัจจุบันนะฮะก็น่าจะลงมาอยู่ในแนวทดสอบเนาะแนวทดสอบสักประมาณเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองนะครับถ้าเส้นสีแดงนี่มันจะจบเทรนนะครับนะเส้นสีเหลืองก็อีกสักประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับดังนั้นกรอบการลงทุนใน week นี้นะครับเราจะอยู่ในกรอบที่สักประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะครับ สี่พัน กว่าจุด ห้าพัน จุดนะนี่กรอบการลงทุนนะส่วนกรอบ Money Management ก็อยู่ที่สักประมาณ หมื่นหนึ่ง นะประมาณ หมื่นเอ็ด หมื่นสอง ก็อยู่สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆสำหรับการลงทุนใน week นี้ก็น่าจะพอรับได้สำหรับนักลงทุนนะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับกำลังจะนะกำลังจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นแต่จะเป็นการ sideway up ซะมากกว่านะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วหนึ่งแท่ง เดินทางมาแล้วหนึ่งแท่งนะครับแปลว่ากรอบนี้เป็นกรอบ demand zone นะครับนะแบบนี้นะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ส่วนในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งอย่างน้อยนะครับจากราคาปัจจุบันน่าจะขึ้นไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเดิมนะครับแนว resistance เดิมสักประมาณเนาะห้าร้อย หนึ่งพัน จุดแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย จุดหรือ สองพัน จุดนะครับก็มีอยู่ แนวอยู่สาม resistance นะครับที่วางแผนกันไว้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับโมเมนตัมฝั่งขาลงก็คือเป็น pattern ฝั่งขาลงที่ไม่แข็งแรงนะใครเรียนไปแล้วเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับแบบนี้เป็นการพักตัวของ time frame ใหญ่นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับเช้านี้แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่ากำลังจะแข็งแรงนะว่าประกอบกับสัญญาณของเราก็เป็นสัญญาณฝั่ง demand zone พอดีนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับกำลังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบอย่างน้อยก็สักประมาณห้าร้อยจุดโดยประมาณตาม action นะครับแต่ action market ในวันนี้นะครับเรื่องของนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะฮะที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานตรงนี้ไม่มีนะเพราะว่ายังคงเป็นวันหยุดอยู่แต่ใน week นี้นะครับมีปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นตัวเลขนะฮะที่เป็น non-farm นะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับบทที่หนึ่งเลยนะครับการอ่านข่าว non-farm ว่าทำไมนะฮะตัวเลขการคาดการณ์ถึงออกมาน้อยแต่ตัวเลขจริงอาจจะน้อยกว่านี้เพราะว่านะฮะจุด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 เนาะใครเรียนไปแล้วนะครับก็น่าจะพอจำได้จำดีๆแต่ตลาดโดยรวมนะครับยังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับต้นฤดูนี้นะครับดังนั้นนะครับมีโอกาสที่จะส่งผลให้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสจะขยับขึ้นได้อีกนิดนึงเนาะอย่างน้อยนะครับ ก็ขึ้นไปทำ higher high สักหน่อยหนึ่งก่อนแต่นะฮะ การเคลื่อนที่แบบนี้จะต้องอาศัยปัจจัยทั้งสองฝั่งใครเรียนไปแล้วนะครับอันนี้บทที่หนึ่งเลยนะครับเป็น basic เรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับแบบนี้เนาะนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่กันนะครับ